สวัสดีครับ ผมเจนะครับ ปัจจุบันเป็นช่างสักอยู่ที่ดอแดงสตูดิโอนะครับ นอกจากนี้ยังทำงานเป็นดีเจด้วยนะครับผม แล้วก็ทำวงชื่อสตูดิโอด้วยครับ
คุณเจมีไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานในแต่ละวันอย่างไรบ้างคะ
ส่วนมากก็จะเป็นงานเกี่ยวกับงานสักแล้วก็งานสายตาต่างๆ ที่เป็นเกี่ยวกับจอคอม เช่นดีเจหรือการทำเพลงในคอมพิวเตอร์เงี้ยครับ มันก็ล้วนจะต้องใช้สายตาอย่างมาก อย่างเช่นงานสักที่เป็นงานหลักของผมเนี่ย ก็ต้องเริ่มตั้งแต่การทำแบบวาดแบบบน iPad แล้วก็งานสักครั้งหนึ่งมันก็ใช้เวลานานประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผม
หมายถึงเวลาในการสัก
เวลากินเบียร์
และกิจกรรมอะไรบ้างคะที่ทำแล้วต้องใส่แว่นอยู่ตลอด
ใส่แว่นกับทุกกิจกรรมนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนสายตาสั้นตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ตอนนี้ก็กิจกรรมที่ต้องทำก็คืองานหลักนั่นแหละครับ
ถ้าเราเคยใส่แว่นตั้งแต่เด็กแล้วเราปกติเรามีสไตล์ในการเลือกแว่นไหมคะ
ตอนเด็กๆก็แว่นทั่วไปนะครับ มันก็ดูแบบติ๋มๆตามเด็กประถมอะแต่ว่าโตมามันแบบเริ่มชอบแต่งตัวมากขึ้น เราก็สนุกกับการเลือกชุด เลือกเสื้อ เลือกผ้า เลือกรองเท้าอย่างเงี้ย แว่นตานี่ก็เป็นหนึ่งใน item ที่แบบน่าจะต้องจับมาให้เข้ากับชุดที่ผมชอบ มีความสำคัญเหมือนกัน
และปกติเราเป็นคนแบบแต่งตัวหลายลุคไหม
ก็แต่งตัวอยู่หลายลุคนะครับผมก็
เช่นลุคอะไรบ้างคะ
ลุคไปแล้วเนี่ยแว่นตาที่ผมชอบใช้ก็จะเป็นแบรนด์ที่ผมคิดว่ามันมีความดีไซน์สวยงามเอกลักษณ์เข้ากับผมมากๆ เช่นแบรนด์ชื่อว่า PERCY นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์อิตาลีเมืองแห่งแฟชั่น เขาน่าจะมีมาตั้งแต่ยุคปลาย หกสิบ นะครับ ก็น่าจะ หกสิบ ปีที่แล้ว ซึ่งผมคิดว่าแบรนด์ของเขาเนี่ยมันทั้งมีความเบากระชับใบหน้า ตอนผมนั่งทำงานเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตกที่จมูกเท่าไหร่ ก็คิดว่ามันเหมาะกับคนที่ต้องใช้สายตาในการทำงานบ่อยๆ อย่างผมนะครับ แนะนำเลยครับตัวนี้ไม่พลาด PERCY ครับผม แล้ววันนี้ผมก็ได้แว่นมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ เพื่อให้เข้ากับการแต่งตัวของผม ฉะนั้นแล้วไอเทมอย่างแว่นตาก็ต้อง match กับการแต่งตัว มาดูกันว่าผมจะจับเจ้า สาม ตัวนี้มา match กับลุคไหนได้บ้างนะครับผม อย่างแว่นตัวแรกนะครับ มันก็จะเป็นแว่นตาทรงวินเทจที่สามารถหยิบจับได้กับพวก bomber jacket หรือกางเกงทรงพวก workwear ต่างๆ ได้ดีมากเลยนะครับผม ตัวนี้เรียกว่าดีไซน์ฉีกมากๆ ก็มีความเรโทรในตัวด้วย ส่วนลุคนี้ก็จะมีความโปร่งๆนิดนึงนะครับ เป็นแว่นตาทรงคาราวานที่ผมเลือกจับกับเสื้อผ้าที่มีความ colorful ขึ้นมา ด้วยตัวแว่นที่มันมีความใสอยู่แล้วทำให้หน้าของผมมันดู bright ขึ้นมาก็ได้นะครับผม และปิดท้ายด้วยแว่นกันแดดที่ผมชอบมากๆนะครับ มันเป็นทรงราวแบบที่มีคานคู่ double bridge ขึ้นมานะครับ ตัวนี้สามารถหยิบจับได้กับเสื้อผ้าได้หลากหลายมาก จะวินเทจก็ได้ จะแบบใหม่ก็ได้นะครับ ตัวนี้ทำให้หน้าผมรู้สึกว่ามีมิติมากขึ้น อีกเรื่องสำคัญที่มาคู่กับแว่นตาก็คือเรื่องของเลนส์สายตานะครับซึ่งงานที่ผมทำเนี่ยมันมีความสำคัญในการใช้สายตามากๆ
Yes.
และพลาดไม่ได้เลยนะครับ ขอแนะนำเลนส์ DUNA View เป็นพรีเมียมเลนส์ที่ออกแบบได้เฉพาะบุคคลมากๆ ให้มุมมองที่กว้างคมชัด มองภาพก็สบายตานะครับ เวลาผมมองกับจอคอม มันง่ายต่อการทำงานมากๆเลย แล้วข้อหนึ่งที่ดีมากๆคือราคาไม่แพงเลยครับ
สุดท้ายนี้ฝากอะไรถึงคนดูหน่อยค่ะ
ในฐานะที่เป็นมนุษย์แว่นตา สามสิบ ปีอย่างผมนะครับ ใครที่ต้องการมองหาแว่นตาที่มีดีไซน์ดี เอกลักษณ์เฉพาะตัวขอแนะนำเลยนะครับ PERCY ไปลองแว่นตา PERCY และเลนส์ DUNA ได้ที่ร้านแว่นท็อปเจริญทุกสาขานะครับ ของแท้แน่นอน